โยโย่พี่น้องมันอยู่รถซอยแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเด้อมันอยู่รถซอยแน่นี่นะ คนข่าวเลยอันรถค่าขี้ต้ม โอ้ค่ะขนาดพี่น้องเอ้ย จ้างยี่ว่าสิเป็นคนซอยนี่ ใคร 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 จ้างยี่ว่าสิลงไปค้นซอยนี่ จ้างยี่ว่าสิลงไปค้นซอย ตายปะนาย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงๆสวัสดียามแรงเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ไปหับจากเกี่ยวเขาวกำลังมาเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิหาโมงแล้วพี่น้อง อันน้าสาวเพิ่นปั่นเขาวมื้อนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมา เบิ่งว่าเพิ่นได้จักสอบเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาว่าสิอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิได้จักสอบ ตอนนี้ก็ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวเขาวรับจ้างมื้อนี้นะพี่น้องอัน ตอนที่เพิ่นปั่นเฮาเลยไปถ่ายเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะ แต่ว่าสิมาถ่ายว่าเพิ่นได้จักสอบหั้นนะพี่น้อง ย้ายว่าข่าวอ่ะ ฮะ เศร้าสอบปู เศร้าสอบพี่น้อง ยี่สิบสอบเนาะ เมื่อวานนี่ก็เศร้าเลย เมื่อวานนี่ก็หูไข่เพียงนั้นจ้ะพะ ไข่ไก่ลงมาจ้ะ โอ้ยมีไข่ไก่พร้อมพี่น้องอยู่ในกองเขา ผู้ น้องปลาเพิ่นเพื่อง เมื่อวานนี่ก็อันเศร้าสอบแล้ววะ มื้อนี้เท่าไดเศร้าเท่าไดมื้อน่ะ เบี้ยนะเท่าได เมื่อวานนี่สิบเมื่อวานนี่เศร้าบ่ เมื่อวานนี่เศร้าอันนี้เศร้าเท่าทวนมื้อนี้ มื้อนี้เศร้าปลาย ร่วมกันกับเป็นสี่สิบปลายแล้ววะ สี่สิบปลายสอบพี่น้อง จะเจียนมาซอยป่าเพิ่นก็สลิงเนาะ มีแต่ผู้สาวเลยพี่น้อง เชียงบ่ทักเจียคือบ่ทักทายกล่องแน่ ทักทายอันสบายดีว่าสิแม่ มามานี่สาวสาวซอยแน่ มาหายเขาซอยก่อนแน่
มาหาข่าวซอยแน่
มาบ่ทันตอนเพิ่นปันเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าข้าไปเกี่ยวกับรับจ้าง มาทันแต่ตอนเพิ่นหาย เด้แต่ของหน้านะพี่น้องเด้เห็นบ่ เด้ยืนอยู่หั่นนะ
รอป้าน้ำบ่
เพิ่นยืนคุ้มงานนั่นน่ะนะพี่น้อง แต่เจียก็สลิงเมื่อยอยู่บ่
มันรอแน่ ว่าข้างหน้ากู
ว่าพร้อมกันเลยเมื่อย เมื่อยปันเขาเมื่อยให้เขา เกี่ยง ซ้ำสิเมียนได้เนาะเพื่องเพิ่นเนาะ เอาเมียนให้งัวพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเชื่องงามปันกับฟืน
เพิ่นอันบอกให้ปั้นอันรถแบบนั้นนะเพิ่นบ่ปั้นเพิ่นมาจากไรเพื่องแบบงามเนาะก็เลยบ่ได้ปั้นแบบ ปั้นแบบอันนี้มาทำจังเมียนเพื่องสำบาย เป็นจังไดได้เขาปีนี้หลายบ่เจ้าเจ้าของหน้า
อ้าวประมาณ เจ้าก็สอบไปสักเลย
ร่วมเมื่อวานนี่เป็นเท่าไหร่ เมื่อวาน
ก็รู้ว่านี่ก็เป็นสี่สิบแล้ววะ
สี่สิบเท่าไหร่แหละ
โย่สี่สิบสองสี่สิบสามมันได้
สี่สิบปลาย อันนี้จะคล้องหน้าด้วยพี่น้องยืนคุ้มยืนคุ้มงานอยู่ตอนนี้นะ
จ้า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 
อันเจ้าเจียก็สลิงจะกระบอกให้พี่น้องมาหายซอยแน่แหละ
พี่น้องเอ้ยมาหาจอยหน่อยเด้อ
แล้วแล้วมาให้กระย่างเลยเนี่ย
กูรับแต่แบ่งได้กูฮะ แบ่งมาให้กูโลด งานเลย
มาค้นซอยแบบนี้นะพี่น้องสิแบกขึ้นรถแล้วก็เมื่อบ้านพุ่นแล้วพี่นี่
ไปเดี๋ยวที่ รถไถ
หายแล้วแล้วก็แบกขึ้นรถไถแล้วก็เมื่อเฮือนเพิ่นพุ่นแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อ เมื่อไทยถึงเราได้เพื่อน
โอ้ได้สี่สิบกว่าสอบยังบ่ยังบ่ร่วมเขาหอมมะลิได้พี่น้อง
เจ้ายังอยู่
ข้าวเจ้ายังกองอยู่พุ่นเนาะอันนี้ผ่าอันคุ้มเมียนนะ
กูขอข้าวเจ้าด้วยจักช่องสอบ
จะไปเพียงหลายสองสอบนะ
ไปชี้กิน ชี้กินดงมาเลยกูก็ได้
<laughs> ขึ้นดงไปเผาเพียงอยู่ดงนะ
โอ้ ก็สวนยางกูเหรอวะ
อืมเจ้าแก่สวนยางเนาะ ขายจิเละเลยพี่น้องเลย
ตักตะเกียตัก
เดี๋ยวมาเย็นเลย
มีน้ำเคี้ยวเสือผมได้พี่น้อง ไปเลี้ยงน้ำเคี้ยวนะ
อีผา อีผาเรียก
สภาบ่เลี้ยงนะ
เอิ้นอีได้กูบ่ได้เอิ้นเนาะ เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มันเสียเปรียบ
เปรียบเปรียบ
เอิ้นอีโลด
ไม่แต่เปรียบ
มันสบาย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำเคี้ยวน้ำกัน
จะหน่อยว่า เว้ากันมันผิดกัน
มาแต่เกี่ยวเขาไม่ไงพี่น้องเลยมาถ่ายคลิปเลย
เออเจ้าอันข่อยผิดกันไหน เออดีโลด
กินได้เจีย
เกียมันนะคือเนี่ยเจ้าให้มือนี่
มืออื่นปั้นข้าวเจ้าบ่ก่อน มืออื่นปั้นข้าวเจ้าก็บ่อยู่ดอกเพราะว่าเฮาสิไปรับจ้างเกี่ยวข้าวคือเก่า
เนี่ย ไอ้กูนี่คำสอบพระเจ้านะกูบ่ได้คำสอบเพราะ
มืออื่นไปอีกหน้ายาบุญมา
ต้องว่า
อืม
วันมันเก่าบ่
ไป บอบอนไม้เดี๋ยวพี่น้องเขาเพิ่นนะเจ็ดสิบ มื้อนี้มื้อนี้ไปก็เจ็ดสิบพันพี่น้อง
ว่าจนมันเสีย
<laughs> สลิงว่าอยากขาเรียนไปอันรับจ้างเกี่ยวข้าวได้เพิ่นนะ มื้อวาน กินแล้ว อันมื้อวานนี่หัน
มันกี่
บ่ได้ไปพี่น้องมื้อนี้นะ
ที่โตแหละ
พักผ่อนสองมื้อน้องมื้อนี้ไปแล้วก็มื้ออื่นก็สิไปอีกไปรับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจ้างหกสิบเนาะคันอยู่บ้านศอกแม่นเจ็ดสิบหักบ่ได้เลี้ยงเขาหรอก มากินข้าวอยู่เฮือน
เดี๋ยวคอยแน่
คอยเด้อสเจียเด้อ
กูก็ลื่นไหล
<laughs>
คอยแน่เออรถจอดกูซะก่อน
ใกล้สิแล้วแล้วเจียใจเย็นๆละ
เอาเอาเอาเออนั่นแหละ ที่ได้ว่าเม็ดเขาเป็นหนึ่งกับไม่ได้ท้าเบียนเลย
<laughs> หายแล้วแหละสิอันแบกใส่รถปานนี้พี่น้องแล้วก็คนเมื่อเมียนเฮือนเพิ่นพุ่นแล้วเนาะ
หมดแล้วมันนี้
เบิดแล้ว เสียเบิ่งหน้าซะเจียแหน่
เดี๋ยวได้มาได้จุ
คือสิบ่เมื่อยปานใดเนาะ
นับมึงเกียร์นะมึงดู
ไล่มาได้ ที่ไปสอบบ่
นับเบิ่งอยู่ให้เจ้าเจียนับให้เบิ่งเด้อพี่น้องอะ
ทำอะไรกว่า
เจียนับให้พี่น้องเบิ่งหน่อยไหม
บ่จัก
เจ้ นับไหม
พอเมื่อยเมื่อยไปพลอย
เอา เมื่อยเมื่อยเมื่อยค่อยๆเห็นปะนี่สินับให้เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสอง สามสองสอบอยู่นี่นะ
ครึ่ง
สามสองสอบ อันนี้นึกว่ามันเป็นสามสาม
บ่เต็มสามบ่เต็ม
สามสามบ่เต็มเนาะพี่น้อง
พ่อจำ
มื้อวานนี้ได้เศร้าเศร้าถวน เศร้าสอบมื้อวานนี้
พ่อจำแม่งไง
ลืมมือบ้านนี้
ลืมมื้อวานนี้สามสอบ
ลืมบ้านนี้ เช็คสอบลืมบ้าน
สามสอบ ลืมมื้อวานนี้สามสอบเนาะ เพิ่นได้หลายได้เขาหน้าละสาวนั่นบ่คือหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย หน้าเฮานั่นอันกำลังได้เขาสิบสองสอบสีกินเหลือหาสอบ หักยังเหลือเขางานบ่ทันละเกี่ยวเนาะถ้าเบิ่งเขางานบ่สิได้จักสอบเนาะพี่น้องหน้าเฮานะแต่ว่าอันนี้หน้าน่ะสาว อันอันนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันละปานเบิดพี่น้องน่าสิได้อยู่ประมาณ หาหกสอบนั่นแหละนะ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นกำลังติดจักรถเนาะ สิแกเมื่อเมียนอยู่เฮือนพุ่นแหละ
กินรถพ่อปัน
อีกรถเด้อ
แล้วก็เดียวกู
แซ่บบ่จ๊ะ แบกขึ้นรถไถเจีย ลากแห้งพี่น้อง ลากแห้ง จะอยู่ไหนมองเนอะ โอ้ได้เลย
เลยเขาละ เลยเขาละ
นะคะเราหายกมดนี่แล้วใส่ซองนึงแล้ววะอย่ามาเฮ้ย มาสองคนมาสองคนเนาะ
ให้แบกได้เอาเพื่อนให้สอบหนึ่งเลยแบกกันเลยให้เลย ให้แบกได้ให้เลยสอบ
พ่อจับนึงกันได้กูก็ได้
เอาคือมาขึ้นหนึ่งอย่างเครื่องนึงซะ
ชี้ไปกินดงแล้ว
ให้แบกแบกได้เอาเพื่อนให้ได้สอบหนึ่งเดี๋ยวเรียกมา
มากล้อง กล้อง อ้าวตะเกียแห้งอันนี้ได้พี่น้อง สาวเด้อ เอาอะไรกันเนี่ยเพิ่นแห้งแล้วค่ะตะเกียเขาไม่เมื่อยนะ หนึ่ง สอง ถ้าผมว่าหาไม่ทุก แยกแบบคนเดียวไปบอกรอนูนู เนี่ย เด้อจะผ่าแล้ว จะผ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้พี่น้องมาซอยนี่เด้อ
เฮ้ยได้ลูกกับแบกอะไรวะ
เอ้ยเสียกันเหรอ เอาเอาเสียไปเสียคนละยายผ่าได้เลยเจ็บมือ
โอ้ยเหี้ยแห้งเลยเหี้ยเนาะ เหี้ยแห้งเลยเหี้ยนะ
หนึ่งสอง
ไว้ไว้นี่นะ ไว้ที่ล่างนะ ไอ้เรื่องบ้านเฮือนน่ะบ้านแท้
น้ำมันตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้อยู่เนาะ
หนึ่งสอง ไอ้ยิง ไอ้แม่มึงไม่สอบมึง แม่ควายแม่มึงนะ เขา
เอาใกล้กันหรือเปล่า
โลขาเขาไม่ซอยนี่
ก็บ่ได้ตีนะ
หนึ่งสอง
ให้ร้านหนู เอื้อยนอกนะกูให้ดีใจไอ้เอื้อยนอกยินนะ
เก็บเก็บ
มันกูจะแพง
เสีย หลายหลายเติบแล้วเนาะคนนี้พี่น้อง
ก็จับหนึ่งก็
<laughs> ไป
กองกองขึ้นนะ
เออต่างก็ต่างก็
หนึ่งสอง
กองกองแล้วเอาใจหมดนี่
ต่างก็ต่างก็
หนึ่งสอง
สาม
ตั้งนะว่าสูพนอนนอนบ่ได้
นี่คนแห้งเว้ยจ้าเลย
เรื่องกัน
มีแต่คนแข็งแห้งพี่น้องคอยแห้งคักไม่มีแต่อันแห้งมาแต่เกี่ยวเขาไม่เมื่อย
เนาะถึงไม่ใจ
ไม่ได้
ถ้าเจียบ่เมื่อยว่าถ้าเจียนะ ถ้าเจียแข็งแห้งอันนี้พี่น้อง ตัวเป็นไก่สิตกดินเลยพี่น้องเลย
เนี่ยอีกเดียวนึงบ่
พ่อแล้วหมอกอง
ได้อีกแล้ว
โอ้มันเป็นทางไหนที่ตัวจอบแต่
อืม
เบิดหาเสียเดียว
เจ้า
ตีนตีนสิบ่แตกบ่แหละ
เบิด คอยเมื่อคอยเมื่อ
ใส่ไข่ไปใช้แล้วไข่น่ะ
ทำมา
ต้มปลา
คอยเมื่อนี่ก็เธอจริงเหรอ
มาเอาไปต้มเด้อ
ป้าไข่เด้อ
ไข่น้ำเด้อ
แห้งแห้งแข็งแห้ง
เดี๋ยวจะเมื่อเขา เดียว
กระเจียกับสลิงแห้งแข็งแห้งพี่น้อง
เอายกขึ้นไป
แข็งแห้งแล้วเอาแห้ง
หนึ่งสองสาม
กระเจีย
ผู้เมียน้ำหายแล้ว
เอายอดขึ้นบ่เปลี่ยนเลยยอด
สั่งงามๆ
ย่อซอยก็ดีว่า
อันนั้น
เอาใส่สั่งสนไข่เลยมาขึ้นมาขึ้น
ปึ้ง
มา
เอาขึ้นเทิงผู้ เต็มรถพี่น้อง
ไปเมื่อยแล้วไปเมื่อยแล้วย่อลง
พ่อมันนี่ ถึงเทิงมัน
พ่อแล้วบ่
เมื่อยแล้วพอแล้ว
ถึงเทิงมันนี่ เทิงมันนี่
ง่อยง่อยเทิงรถย่านแต่ตีนนั่นรถทันได้ของเลย
บ่แบบเนาะ
บ่ เมื่อยบ่ ผู้สาวเอ้ย
คอยเมื่อคอยเมื่อ
ย่านอืมเพิ่นสิคอยเมื่อพี่น้องเขาซะสามสอบเมื่อบัดเดียว เสียงหายใจจะเจียนะเสียงคนเจ้านะมันก็เมื่อยกันนั่นนี่
ไป
เมื่อวันนี้พี่น้องเอ้ย
รอ
แล้วแหละ แต่ว่าบ่ได้มาค้นซอยเพิ่นดอกอยู่เฮือนนะมีแต่ให้เพิ่นค้นลงเองเนาะ เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ แล้วแหละเหลือแต่เขาอันเจ้าเนาะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อบ้าน
คอยเด้อคอยเด้อ มาค้นลงมาเจีย เดี๋ยวสิมาค้นลงอยู่
มันจะได้ค่าปาก
เป็นไหนขาวลายพี่น้องเอ้ย น่านะสาวปีนี้
ไม่เสีย
ฟังว่าเขาคอกพี่น้องวันนี้ บรรยากาศมื้อนี้นะพี่น้องร่มๆเย็นๆเนาะ ตอนเช้าหันน้ำหมอกตกแห้งเลยกะสีหนาวๆเลยพี่น้อง อันเดี๋ยวนี้อากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วเนาะ ว้ารถไถไฟบูทางผุนเจีย ไถไปลอยบ่ เออ ลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิป พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าน่ะสาวไรเขาจะสอบเนาะปีนี้ก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี เจียบ๊ายบาย